สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ เทพื้นครับวันนี้ ตื่นกันตี 5ครับ เทพื้นที่เลี้ยงไก่ครับ ตื่นกันตี 5ทำได้แค่นี้เองครับ บ่าย 3กว่าแล้ว กองนึง หินน่าจะหมดครับ เหนื่อยมาก เหนื่อยมากเลยครับ ทำเอง เอามาชมนะครับ เทพื้นครับวันนี้ ไม่มีอะไรมาก ไก่อยู่ทางโน้นครับ ยังไม่ได้จับครอบสุมเลยครับ ไก่อยู่ทางโน้น นี่ก็จะผสมอีกแล้วครับ ลูกตุยหมด ยังไม่ไข่ หมูเด้ง ขนยังไม่สุดเลย ไอ้เขียวนั่นก็ขนยังไม่สุด พม่าตัวนี้ก็ยังไม่สุดนะครับ แล้วก็ขนคอ รอขนคอกับหางครับ ยังไม่สุด รอด มาแล้ว นี่ขาว ขาวอีกตัวหนึ่ง ขนหางยังขึ้นเต็มอยู่เลยครับ กับขนคอ รอขนอีกหน่อยหนึ่งก็ค่อยจับขังครับ พอดีเทพื้นเสร็จ มันจะได้ไม่เขี่ยพื้นเป็นหลุมครับ เลยต้องเทพื้น ถ้าไม่เทพื้นมันจะเขี่ยพื้นเป็นหลุมแล้ว มันกินดินด้วยบางที ตอนกลางคืนอาจจะปูพรม แต่ตอนเช้าไม่ได้ปูพรมครับ มันจะกินดิน ทำให้ป่วย เลยต้องเทพื้นหน่อยหนึ่งครับ ผอมมากครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ขนคอ ขนคอกับขนปีก ขนหาง ขึ้นไม่สุดเลย รอยังสองสองครับตัวนี้ผอม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผม เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่ให้ชมครับ สวัสดีครับ